มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินนะครับจะมารีวิวการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็นนะครับ Mercedes-Benz นะครับ C-Class นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สาม รุ่นตาถั่วนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่านะกุญแจเหลืออยู่สองดอกก็จริง แต่ว่าไอ้ปุ่มหนึ่งเนี่ยเริ่มทะลุแล้วนะครับ ช่างกุญแจเอชินก็เลยแนะนำให้ทำเป็นดอกใหม่ไปเลยนะครับ เพื่อตัดปัญหาเปลี่ยนกรอบแพงนะครับ แล้วก็ปุ่มทะลุนะครับ ตอนนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยจะทดสอบก่อนส่งมอบนะครับมา ของเดิมนะครับ น้ำเต้าดำของใหม่น้ำเต้าโครเมียมสวยหรูนะครับอ่าเราจะกดสังเกตไฟขึ้นนะครับนี่ล็อกนะครับ อันนี้ปลดล็อกนะครับ มา test ฝากระโปรงด้วยครับ โอเค test ฝากระโปรงกดค้างไว้ห้าวินะครับ ฝากระโปรงเด้งดึงขึ้นนะครับโอเคเรียบร้อยต่อมาเราจะ test ของเราของลูกค้าด้วยครับ ล็อก unlock โอเคมา test สตาร์ทด้วยทีเดียวครับ ก่อนอื่นเข้ามาเพื่อความปลอดภัยนะครับเหยียบเบรกดูตำแหน่งเกียร์ P นะครับเสียบกุญแจเข้าไปบิด ไอ จี on เรียบร้อย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ อาดอกของลูกค้าด้วยครับ บิด on เรียบร้อยทั้งคู่นะครับ เท่ากับว่าลูกค้ามีนะครับ save ไว้ในตัวอีกสามดอกนะครับ ป้องกันการสูญหายหมดนะให้ปลอดภัยนะครับอ่าเราส่งมอบให้คุณพี่เขาอาคุณพี่ตาขอบคุณครับเอาทดสอบก่อนกดล็อก
ทดทดสอบเลยค่ะ
หน่อยครับ พอล็อกได้ไหมอ่า ดึงประตูหน่อย ดึงประตูหน่อย โอเคปลดล็อกหน่อย
เปิด
โอเคปลดเปิดแล้วก็เข้าไปสตาร์ทให้ดูหน่อย สตาร์ทติดไหมของใหม่ๆสวยๆ นะครับ โอเค เครื่องฟิตสตาร์ทติดได้นะครับ เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น Mercedes-Benz นะครับ สองศูนย์สาม นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจเหลือดอกเดียวหรือหายหมดโทรหาเราได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่มีหน้าร้านอยู่ลาดพร้าว นะครับ ด้วยนะครับโลตัสลาดพร้าวนะครับ ขอบคุณครับ